สบายดี พบกับ LT Vision สาธารณสุขลาว เตือนประชาชนเตรียมรับมือไข้เลือดออกระบาด กระทรวงสาธารณสุขลาว เรียกร้องให้หน่วยงานและประชาชนทั่วประเทศ ระมัดระวังเตือนตนเองและช่วยควบคุมการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออก เนื่องจากจำนวนผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีรายงานข่าวครับจากกระทรวงสาธารณสุขได้ระบุว่าจำนวนผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกของลาวสะสมอยู่ที่ หกสิบหก รายครับ ตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกในเดือนมกราคม โดยเจ้าหน้าที่ได้บังคับใช้มาตรการที่มีประสิทธิภาพเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดครับ มาตรการดังกล่าวครับรวมถึงการปิดภาชนะที่ไม่ได้ใช้แล้วอย่างมิดชิด ล้างทำความสะอาดภาชนะใส่น้ำทั้งหมด นำปลาหางนกยูงไปใส่ไว้ในโถน้ำเพื่อให้กินลูกน้ำและทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบบ้าน นอกจากนี้ครับ มีผู้ที่มีอาการป่วยยังได้รับคำแนะนำให้เข้ารับการตรวจรักษาในโรงพยาบาลอีกด้วย อันหนึ่ง องค์การอนามัยโลกได้ระบุว่าโรคไข้เลือดออกเป็นหนึ่งในโรคระบาดที่ติดเชื้อเร็วที่สุด ซึ่งไทย ลาว ฟิลิปปินส์ และก็สิงคโปร์ เป็นประเทศที่มีอัตราการเจริญเติบโตในการติดเชื้อสูง ขณะที่ภูมิภาคแปซิฟิกตะวันตก มีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นกว่า สอง เท่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา พบกับ LT Vision ได้ใหม่ในคราวหน้า สบายดี